ตรวจการปืนปืนตามองไปไหนปืนไปด้วยอ่าเอาเข้าแบบเข้าแบบเข้าแบบไขว้ เข้าแบบเข้าแบบฮุกอ้าวเข้าแบบฮุกดูเราจะรู้ได้ไงว่าประตูเปิดออกหรือเปิดเข้าดูที่บานพับใช่ไหมบานพับอยู่ตรงไหน อ่าบานพับมันอยู่ด้านไหนอ่าอยู่ด้านโน้นแสดงว่าเปิดออกหรือเปิดเข้า
เปิดออกครับ
เปิดออกลองเปิดดิ เนี่ย ก็บานพับไงดูที่บานพับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยังจะเข้าแบบไหนตกลงกันให้สัญญาณ ทัศนะสัญญาณเรียนมาแล้ว แบบตะขอแบบตะขอคุณก็ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ดิ เออเออนั่นแหละ ยิงช่วยเหลือตัวประกันโอ้ยตัวประกันตายหมด อ้าวเคลียร์ตรวจอาวุธ ไปดูผลเนี่ยครูพลิกเป้ามาดิ
เจ็บหัว
โอ้
กลางกลางเอาไปเลย โอ้โห
ยิงให้หมดยิงให้หมด
โอ้โหพรุนเลยตัวประกัน อ้าวเคลียร์ตรวจอาวุธดูมีอะไรค้างลำกล้องหรือเปล่า